เอาละครับ แล้วก็อยู่กับเกมเศรษฐีตืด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 มาอัปเดตกันแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นเว้น หาอะไรนะ <laughs> เว้นจี้หรือเปล่า รอแป๊บหนึ่งนะ เฮ้บ ยังเฮ้ย ชัดเลย จี้เวอร์ชั่น dark ฮะ อ้าว มาดูกันครับว่า โอ้โห ดูจากภาพก็รู้แหละ มานะครับ มาดูจี้กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมเปิด ไอ้พวกนี้แป๊บหนึ่ง อ๋อ ดูซินะครับว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับสำหรับจี้ไหนวะ ไหน โอ้ย โอ้ยังอัพเป็นแบบ <laughs> ยังแบบนั่นแหละ คือ ต้องออกเข้าใหม่ไหมหรือรอสักพักหนึ่งนี่ปะหาในนี้แน่เลย โอ้ชัดเลยนะครับ ต้องออกเข้าใหม่ต้องอะไรใหม่อะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ มา เมื่อกี้ผมเข้าใหม่แล้วมัน มาแล้วนะครับ แหมต้องไอ้นี่จริงๆนี่ไง อันนี้เป็น dark น่าจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูเวอร์ชัน dark ใหม่กันดีกว่านะ จี้เครื่องราง จี้ใหม่ อันดับมาใหม่นะครับมานะครับก็ มีหมวกนะครับมีหมวกกัน เอฟเฟกต์อันตรายเนาะก็ 55% 85 ป้องกันแล้วก็ 65 เลยเหรอ โอ้มันเพิ่มมา 5% เองนะครับก็โอเคต่อไปจะเป็นแปนเนาะ โอกาส 50% ย้ายไปตำแหน่งที่ยืน เมื่อทอยแต่โอกาส 78% เฮ้ย มีทอยหน้าหลังด้วยเหรอ ก็คือแปนแล้วก็ตกได้รับค่าก่อสร้างแล้วก็ ทอยหน้าหลังอุ้ย3อย่างเลยเหรอ เจ้า ไหนดูนี้ดิ เลือกหน้าหลังเมื่อตก 68% ติดตั้งกับดักสปริงแค่นั้นเองนะครับแล้วนี่ล่ะ ผลักไปยัง 80% เลยเหรอเมื่อ 70% ฟิก 4 เท่าเมื่อฝ่ายตรงข้าม2 ครั้งส่งไปเกาะร้าง เอ้ย ก็ได้อยู่แหละมั้ง <laughs> เดี๋ยวเราไปดูจี้ชิ้นอื่นด้วยแล้วกันนะครับว่ามามีอะไรมาบ้างอะ โดนก๊อปปี้ใส่รับนะครับก็คือแลนด์มาร์กเนาะ เมืองผุด มาโอกาส 80% มี drop ด้วยนะครับ มีเครื่อง ขยายสนามแม่เหล็ก super dimension เฮ้ มี dimension แล้วก็ ดึงเนาะ เป็นหมวกสาบนะครับ มาแล้วนะ แล้วก็กักขัง dimension นะครับ บัตรเชิญ โดน copy super dimension เพชร ฟองสบู่หลุมดำเหรอ อุปกรณ์เขียนแบบ เรืออวกาศ เมื่อตกพื้นที่ของฉัน โอกาส 65% ล็อกค่าผ่านทาง แล้วก็มีหมวกไทเทเนียมโจมตีนะครับ ก็เป็น เวนจี้ มีพวกนี้ด้วย ทั่วๆไปนะครับ ก็เป็นเวอร์ชัน dark เนาะ แต่ผมดูก่อนว่าตามหายังไงนะครับ เวอร์ชันใหม่เวอร์ชันเก่า เป็น A บวก 5 กล่องนะครับ ก็ปกติอะนะ เป็น rate ปกติเลย flash sale ยังไม่มานะครับ รีวิวตั้งแต่ <laughs> ยัง โอเคครับ ก็ หมดแล้วแหละจี้ นะครับ หมดแล้วนะครับ ก็ มีอะไรน่าสนใจบ้างไหม ของเก่าเป็น4ชิ้น อ๋อ ก็จะมีพวกนี้5ชิ้นเนาะ ถึงวันที่10พฤษภา8มันก็แค่2วันเองปะเนี่ย ไม่ใช่ดิ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่8อุ้ยวันที่10วันที่10มันก็ อีกแค่ไม่กี่วันเองนะ มาแป๊บเดียวเอง ก็ลองดูนะครับว่า เควิน โอ้โห ปืนหมัด ดูเอานะครับว่าอยากได้อันไหน แต่ก็มีอันนี้ของเก่ามากเลยเนาะ ใช้4ชิ้นนะครับ ของเก่ามาก ของใหม่ๆหน่อยก็ใช้5ชิ้นนะ โอเคครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ใครเล่นตัวอะไรก็ลองไปดูเอาได้นะ ไม่มีแล้วว่ะ ไม่มีหาอะไรแล้วครับ อัปเดตแค่นี้เนาะ ไปไว้เจอคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แต่ว่า เย็นนี้เหรอจะมา น่าจะมาอยู่นะ เพราะว่ามันมีเว้นใหม่อัพมาเนาะ ก็ไม่ได้อะไรฮะแบบ มาดูกันดีกว่าว่า จี้ชิ้นไหนมันโอเคไม่โอเคยังไงก็ ไว้ไอ้นี่กันได้นะ อ่ะ ไปแล้ว ไว้เจอกันครับ มาแป๊บเดียวแค่นี้แหละ